ม้านอกสายตา พิชาตั้งเป้าพิสูจน์ตัวเอง ประเมินผลงานทีมนัดต่อนัด พิชา อุทธา ยืนยันตอนนี้ เอสซีจี เมืองทอง ยูไนเต็ดกระหายที่จะพิสูจน์ตัวเองอีกครั้ง และจะพยายามทำให้ดีที่สุดในการลงสนามแต่ละนัด ความเคลื่อนไหวของกิเลนผยอง เอสซีจี เมืองทอง ยูไนเต็ด ที่ออกสตาร์ท 4 นัดแรกได้ดีระดับหนึ่ง หลังมี 6 คะแนน รั้งอันดับ 7 ของตารางไทยลีกณเวลานี้ โดยล่าสุด พิชา อุทธา แนวรุกป้ายแดง ออกมาพูดถึงความพร้อมของทีมตอนนี้ว่า ความพร้อมของทีมถือว่าดีขึ้นเยอะ โดยเฉพาะเรื่องความฟิตของร่างกาย และระบบของทีม ตอนนี้เราน่าจะพร้อมประมาณ 7-80% แต่ก็ยังมีอีกหลายจุดที่ต้องปรับ การกลับมาของ Muangthong ส่วนตัวก็ตั้งเป้าที่จะทำผลงานออกมาให้ดี พยายามทำงานหนักเพื่อทีมและเพื่อตัวผมเองในการเป็น 11 ตัวจริงให้ได้ก่อน ส่วนผลงานของทีมเราคงเน้นแบบนัดต่อนัด โค้ชเองพยายามเน้นเรื่องความเข้าใจในการเล่นและความฟิต เรื่องแท็กติกที่ต้องพยายามทำตามที่ซ้อมไว้ของแต่ละคน เพื่อให้ผลงานออกมาดีที่สุดในแต่ละเกม สถานการณ์ตอนนี้ถือว่าไม่ได้กดดันอะไรมาก ทุกคนที่เป็นดาวรุ่งรวมทั้งตัวผมเอง ต้องการพิสูจน์ตัวเอง บางคนก็มีประสบการณ์มาแล้ว และทุกคนก็ต้องการทำผลงานให้ดีที่สุด เพื่อแฟนบอล เพื่อตัวเอง และเพื่อสโมสร สำหรับโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก 2020 นัดที่ 5 เอสซีจี เมืองทอง ยูไนเต็ด จะบุกไปเยือนสุโขทัย FC ณ สนามทะเลหลวงสเตเดียม ในวันเสาร์ที่ 12 กันยายน 2563 เวลา 20 นาฬิกา